ไม่ได้เบาเบาสุดเนี่ยกนี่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 นีนี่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 ตอนนี้นะคะเราก็กลังเตรีตัวนะคะทุกคน ดูดูนี่ดู้ามีแต่ความสุข <travail> ผู้ลบทิศเลยอะกระจู้เป็นผู้หน้าเลยอะ